นี่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน พบกับผมแล้วนะ JOH DA FREESTYLE เหมือนเดิม หล่อกว่าเดิม ไม่ได้เจอกันตั้งนาน จำไม่ได้เลย หล่อขึ้นเยอะเลย โอเคทุกคน วันนี้ผมจะมากินนี่ อันนี้ต้นมะหลอดนะครับผม แล้วนี่ผมเก็บมาเมื่อกี้ นี่ ผมทำน้ำจิ้มมาอย่างดี เห็นไหมครับ ไม่เห็นมาดูใกล้ๆเลยทุกคน นี่ โอเคทุกคน วิธีกินมันไม่ใช่เรื่องยากอะไร แม่งโคตรอร่อยเลยทุกคน กูแดกคนเดียวซะ ลูกที่สอง อร่อยสุดยอดเลยครับผม ความเปรี้ยวไม่ต้องพูดถึงครับ สุดอยากดู
ว้าว
อร่อยสุดยอดเลยทุกคน มา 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 มากินด้วยกัน นี่ ลูกที่สองไปแล้ว ลูกที่สาม นี่เห็นไหม ความหล่อยังเหมือนเดิม นี่ พริกแบบเผ็ดๆ โอเค โอเค ทุกคน อันนี้ ใครจะมากิน มากินได้นะครับ นี่ แหม มันก็เปรี้ยวเกิน โอเค ทุกคน นี่ต้นมะหลอดนะครับผม ผมบอกไว้เลยว่าความเปรี้ยว โอ้โห แม่งสุดยอดเลย ผมเนี่ยคือกินแบบผู้พิชิตความเปรี้ยวเลยครับผม นู่น ลูกที่สามไปแล้ว ลูกที่สี่ วันนี้ท้องไม่เสียให้มันรู้ไปทุกคน นี่ น้ำจิ้ม ถามว่าใครเป็นคนทำ จะใครที่ไหนแล้ววะ นี่คนหล่อคนเดิมเป็นคนทำ อร่อยไหม อร่อยสิครับ เพราะว่ากินคนเดียว อร่อยบ่ไม่รู้ แต่เนี่ย นี่ นี่ เปรี้ยวสุด แม่ง ความเปรี้ยวไม่ต้องพูดถึง การันตีได้เลย สุดจัด หวานไหม ไม่มีเลย มีแต่เปรี้ยว นี่ทุกคน เยอะ ดูทุกคนเนี่ย บอกไปเลย กิน 100 คนก็ไม่หมดครับ เยอะ เยอะมากเลย ไม่ใช่เยอะธรรมดา โอเคทุกคน มาเมื่อกี้ ลูกที่เท่าไหร่ละ <laughs> ทั้งเปรี้ยว ทั้งเผ็ดครับผม มาเด้อ มาเด้อ พี่น้อง แม่ง โอเคทุกคน นี่ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม JOH DA FREESTYLE นะครับ คนหล่อนะครับผม นี่ หล่ออย่างนี้ไม่พอ มันต้องอย่างนี้ เฮ้ย มาชิมกันนะครับผม ว่าวันนี้กลับไปถึงท้องรั่วแน่ๆ เลย นี่ โอเคทุกคน เห็น JOH DA FREESTYLE ไหมครับ แน่ อีกสักลูกนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณคนที่ติดตามผมด้วยนะครับผม อาจจะไม่มีสาระนะครับ สาระหาไม่เจอ แต่ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับผม JOH DA FREESTYLE ในเพจนะครับผม YouTube ก็ JOH DA FREESTYLE TikTok ด้วยนะครับผม จอดาแอะแน่ โอเคทุกคน ไหนๆ ก็ไหนๆ อีกสักลูกหนึ่ง นี่เพื่อพี่น้องที่ดูอยู่ โอเคทุกคน นี่ เปรี้ยวสุดจี๊ดเลย ยืนกินไปแล้ว นั่งกินไปแล้ว มันก็ธรรมดาไป นอนกินเลยดีกว่าทุกคน นี่ นี่ อื้อหือ เปรี้ยวเกิน มากินได้นะครับทุกคน ถ้าใครหิวก็รีบมานะครับผม นี่ ทำไมมันจะอร่อยขนาดนี้อ่ะ อื้อหือ ความเปรี้ยวการันตีเลยนะครับผมนี่ การันตีจากนี่ JOH DA FREESTYLE ผมบอกไปเลย อื้อหือ เรื่องความเปรี้ยว อย่าไปพูดถึงเลยครับ เปรี้ยวกว่านี้มึงหาไม่ได้แล้ว นี่ทุกคน ยืนกินมันก็ธรรมดาไป นั่งเลยดีกว่า ระดับ JOH DA FREESTYLE ถามว่าอันนี้หมดไหม ผมบอกไปเลย ไม่หมดหรอก เพราะว่า โอ้โห กินมาไม่รู้กี่ลูกแล้วเมื่อกี้โคตรเยอะเลย แน่ อีกลูกหนึ่งนะครับ นี่ หิวอ่ะดิ หิวก็มาได้นะครับผม ที่บ้านผมนะครับผม โอเคทุกคน นี่ อีกสักลูกหนึ่ง มาเด้อ มากินได้นะครับผม น้ำลายไหลเลย นี่ มาดูใกล้ๆ นี่ไม่ให้กินหรอก กินเองเว้ย อันนี้โอเคด้วย นี่ หิวอ่ะดิ เปรี้ยว เหงื่อแตกเลยทุกคน เปรี้ยวเกิน โอเค ทุกคน ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับ JOH DA FREESTYLE ทุกคน โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ